ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ละครเรื่องไหนเรื่องนั้นค่ะ นักแสดงคุณภาพคับจอแน่นเปรี๊ยะตลอดตลอดเลย ส่วนทางด้านค่ายทีวีซีนก็สามารถรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าละครเรื่องไฟในวายุถูกจัดให้เป็นละครร้อยแรงม้า เพราะว่าออกสตาร์ทปุ๊บเรตติ้งก็พุ่งสตาร์ทปั๊บเลยค่ะ
เป็นพระเอกที่แสดงบทบาทแค้นหัวใจไฟสุมทรวงได้เด็ดขาดบาดจิตมากๆล่าสุดถึงฉากสำคัญของละครไฟในวายุ ที่ต้องบอกว่าเข้าทางพระเอกอั้มอธิชาติสุดๆ เมื่อได้รู้ความจริงว่าน้องชายต่ายณัฐพลยังไม่ตาย แถมพยายามจะฆ่าตัวเองและแอบอ้างชื่อ เพื่อจะขายไร่วายุกูล ฉากนี้หนุ่มอ้ำได้โจทย์ให้โชว์พลังควบม้ามาปาดหน้ารถในต่าย เพื่อคาดคั้นเอาความจริง โดยผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์มาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ระดับพี่อ้ำพลังม้า บวกกับม้าตัวจริงเข้าไปตอนถ่ายทำเลยยิ่งกว่ามีพลังปะทุหน้าจอ ทั้งน้ำเสียงทั้งสายตาเครียดแค้นหน้าขนลุก ดูไม่ออกว่ากำลังแสดงละคร ในต่ายช็อกสุดขีดเพราะคาดไม่ถึงเรียกว่าเป็นฉากพี่น้องเจอกัน ที่ลุ้นสุดระทึกแฟนๆห้ามพลาดเด็ดขาดในไฟในวายุ ทุกคืนวันพุธและพฤหัสค่ะ
ทุกอย่างทุกอารมณ์ครับทั้งแบบตกใจน้องชายมันแบบทุกอย่างมันปนกันไปหมดเลยครับ
บ่ายๆก็จะเริ่มแบบปวดหัวอะไรเงี้ยเพราะแบบบทที่เล่นมันจะค่อนข้างเครียดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ เราก็จะมีฉากแบบว่า ประชัน
ครับ
กันเยอะมาก
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเรื่องไฟในวายุนะครับโดยเฉพาะซีนนี้ครับเป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องนะเอก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ